สโหนพันธุ์ธรรมชาตินะครับ จะมีดอกให้เราเก็บได้แค่ฤดูเดียวนะครับ แต่พันธุ์นี้นะครับมีดอกให้เราเก็บได้ทั้งปีเลยนะครับ ไปชมกันครับ ต้องทำความเข้าใจก่อนนะครับ สโหนเกษตรเนี่ย มันได้รับการคัดเลือกสายพันธุ์ปรับปรุงมาเรียบร้อยแล้วนะครับ ทำให้มีดอกทั้งปีเลยนะครับ จะมีดอกให้เราเก็บได้ทั้งปีจริงๆนะครับ แต่ว่ามันจะมีน้อยในช่วงฤดูหนาวนะครับ แต่ว่าฤดูหนาวนั้นถึงดอกน้อยก็จริงนะครับ แต่ว่าราคาก็แพงมากๆเลยแหละครับ ปัจจุบันนี้นะครับแหล่งปลูกใหญ่ๆก็มีอยู่หลายที่เลยนะครับ ก็มีทั้งจังหวัดสุพรรณบุรี อ่างทอง แล้วก็ลพบุรีเป็นต้นนะครับ โดยมากก็จะปลูกส่งให้กับตลาดสี่มุมเมืองตลาดไทยอะไรประมาณนี้นะครับ สโหนชนิดนี้นะครับได้รับความนิยมปลูกอย่างมากเลยนะครับ เพราะว่าใช้ต้นทุนที่ต่ำมากๆในการปลูกนะครับ แทบไม่มีต้นทุนเลยก็ว่าได้นะครับ เพียงแค่เรามีที่นะครับ ก็เอาลงปลูกได้เลยนะครับ แค่หยอดเม็ดก็ขึ้นแล้วนะครับ ไม่ได้ลงทุนเอาไม้ปักเอาตะข่ายขึงอย่างพวกแตงพวกถั่วนะครับ และที่สำคัญเลยนะครับ มีดอกให้เราเก็บได้ทั้งปีสร้างรายได้ให้เราได้ทุกวันนะครับ วิธีปลูกก็ง่ายดายเหลือเกินนะครับ เราจะเพาะเม็ดในถุงดำก็ได้นะครับ หรือว่าเราจะเอาไปหยอดหลุมเลยก็ได้นะครับ ปลูกไปประมาณ 2 เดือนนะครับคุณผู้ชมมันก็เริ่มติดดอกให้เราเก็บได้แล้วนะครับ สโหนพันธุ์นี้นะครับ ปลูกบนบกได้นะครับ ไม่ใช่สโหนคลอง ไม่ใช่สโหนน้ำนะครับ ปลูกบนบกเหมือนไม้ทั่วไปเลยนะครับ เหมือนพวกแตงพวกถั่วได้หมดเลยครับผม ฟังแล้วนะครับดู perfect ปลูกแล้วรวยใช่ไหมล่ะครับ จริงๆแล้วข้อเสียมันก็เยอะนะครับ ไม่ใช่มีแต่ข้อดีนะครับ มาฟังข้อเสียกันบ้างนะครับ อย่างแรกเลยนะครับคุณผู้ชมดอกมันเบานะครับ ฝ่าจะเก็บได้โลนี้ก็ต้องใช้เวลาพอสมควรเลยนะครับ ข้อเสียต่อมานะครับ เรามีเวลาเก็บได้แค่ช่วงเช้ายันไม่เกินเที่ยงนะครับ เพราะว่าถ้าหลังจากเที่ยงไปแล้วนะครับ ดอกก็จะบานนะครับ ก็จะเก็บขายไม่ได้แล้วครับ และอีกอย่างเลยนะครับ ดอกเนี่ย ถ้ามันไม่เก็บนะครับ มันจะกลายเป็นฝักนะครับ พอมันเป็นฝักข้อเสียเลยครับ ก็คือวันต่อไปนะครับ มันก็จะทำให้ดอกไม่ดกนะครับ พืชตัวนี้นะครับ ผมก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับเกษตรกรที่อยากจะ มองหาพืชที่จะปลูกเป็นรายได้เสริม แล้วก็มีรายได้ทุกวันอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็ชอบคลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมจนจบนะครับ